สังเกตว่าจะมีความร้อนขึ้นมาให้เห็นแล้วครับ เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ 15 นาที สังเกตน้ำตอนนี้เริ่มเดือดแล้วครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับ อุณหภูมิที่ตอนน้ำเดือด 101 องศาเซลเซียสครับ ถ้าสมมุติไม่มีกาต้มน้ำร้อน อยากกินกาแฟสักแก้ว เราก็สามารถดัดแปลงปลั๊กเอามาใส่ถุงแล้วก็ใส่น้ำลงไปตามที่ต้องการ เสร็จแล้วก็เสียบไฟทิ้งไว้ ประมาณครึ่งชั่วโมงน้ำก็จะเดือดถึง100 องศาเซลเซียส เราก็สามารถนำน้ำนี้ไปชงกาแฟกินได้ ในกรณีที่ไม่มีกาต้มน้ำครับ แต่การทำตรงนี้มันมีความอันตราย การทำจะต้องระวัง และเมื่อต้มน้ำร้อนเสร็จก็ให้ดึงปลั๊กไฟออก อุณหภูมิน้ำเดือดจะอยู่ที่ 100 องศาเซลเซียส สังเกตถุงมันเริ่มพองแล้วนะครับ ถ้าเราปิดถุงแน่นมันอาจจะระเบิดขึ้นมาได้ครับ เพราะฉะนั้นผมจะปิดก่อน ผมจะดึงปลั๊กออกครับ ให้ดึงปลั๊กไฟออกอย่างนี้ มันก็จะปลอดภัยแล้วครับ คลิปตัวกันดูด ELCB ยี่ห้อ CCS ยังไม่จบครับ ผมจะทิ้งคลิปไว้ท้ายวิดีโอ ส่วนข้อมูลตัวกันดูดทุกชนิด ผมวางไว้ที่ความคิดเห็นด้านล่างใต้วิดีโอนี้แล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ